เมรีฟาร์มสวัสดีจ้า เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าสวัสดี FC เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องเมย์เอาสายพันธุ์พัฒนามาฝาก2ตัวลูกค้าจ๋าแม่ค้าเอาสายพันธุ์พัฒนามาฝาก2ตัวใครสนใจควายสายพันธุ์พัฒนาลูกค้าจ๋าทางนี้เลยราคาถูกจริงถูกจังเลยนะจ๊ะ ขายให้ไปราคาถูกๆกันไปเลยจ้าสายพันธุ์พัฒนานะลูกค้านะหัวก็จะหนกๆหน่อยนะคะสวยๆนะคะตาแต้มแก้มจ้ำนะคะหน้าตาเด้ๆลูกค้าจ๋า อายุน้อง9เดือนนะน้องคนนี้อายุ9เดือนส่วนตัวนี้อายุ6เดือนกว่าตัวเหลืองๆ6เดือน7เดือนประมาณนี้ลูกค้าจ๋า นี่เหลืองๆเลยความสูงอยู่ที่123 122 123นะคะตัวนั้นจะสูงหน่อย ตัวนี้สูงประมาณ118 119สายพันธุ์พัฒนา2ตัวนี้นะคะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าต้องมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่เลยเอาตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้ก่อนนะคะ นี่เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สูงประมาณ118 119นะตัวนี้สูงประมาณ118 119นะคะลูกค้านะสวยๆเลยจ้ะหน้าตาดีนะคะหน้าตาดีอัตลักษณ์ชัดเจนลูกค้าขากำไรข้อขามีครบทั้ง4ข้อนะคะกำไรข้อขามีครบทั้ง4ข้ออัตลักษณ์ดีมากเลยสายพันธุ์พัฒนา ใครสนใจอยากได้ไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ราคาต่ำๆลดราคาจาก 70,000 80,000 ลดราคามาเลยลูกค้าหั่นราคามาเลยหั่นให้เลย จาก 79,000 ตัวนี้ลดจาก 79,000 เอาไปเลย 49,500 บาท 49,500 บาทความสวยตามในรูปภาพตามในคลิปวิดีโอความสูง118 119 เซนนะคะ118 119พี่จ๋าดูความสวยนะพี่ดูความสวยสวยจริงๆเชื่องด้วยนะคะเชื่องด้วยนะ เล่นได้สบายเลยเล่นได้สบายเลยลูกค้า นี่พี่ดู ตัวนี้เอาไปเลยราคา นี่เลยลูกค้าทรงสวยมากนะคะทรงสวยมากความสูงน้องก็จะประมาณนี้นะคะคนถือก็ตามเห็นตามในรูปตามในคลิปเลยนะคะแม่ค้าไม่ได้แต่งรูปภาพแต่อย่างใดเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอความสูงแม่ค้าก็บอกนะคะความสูงแม่ค้าก็บอกแล้วนะคะลูกค้านะตัวนี้แม่ค้าลดจาก 79,000 เหลือ 49,000 ทำไมถึงลดอยากลดซื่อๆนี่ล่ะ เด้อ อยากลดเฉยๆนะคะลูกค้านะแม่ค้าอยากลดเฉยๆช่วงนี้มันเงียบเกินไปถามว่าได้กำไรไหมได้ทุนขึ้นก็ดีแล้วพี่น้องได้ทุนขึ้นก็ดีแล้วได้ทุนขึ้นก็สุดยอดแล้วช่วงนี้เงียบมากลงลงไห้ลงหน้าทุกคนก็เสียเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกค่าเทอมหลานเนาะลงไงลงหน้าแน่ค่านั้นค่านี่แน่กับบ่มีทุนกันบ่เป็นหยังแม่ค้าถอนทุนขึ้นมันอยู่นะแม่ค้าโดนแล้วแม่ค้าสิถอนทุนขึ้นซื่อๆลูกค้าถอนทุนคืนไม่ได้กำไรไม่เป็นไรถอนทุนคืนแม่ค้าก็จะได้เอาเงินไปซื้อตัวใหม่มาหมุนใหม่นะคะลูกค้านะ ก็ แค่นี้เพราะว่าไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงไงแม่ค้าไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงถ้าอยู่กับแม่ค้าประมาณ นานหน่อยก็คือขาย แม่ค้าเลี้ยงไม่เป็นค่ะลูกค้าแม่ค้าเลี้ยงไม่เป็นเลี้ยงไปเลี้ยงมาจ่อยเก่าๆเด้อ เพราะว่าแม่ค้าเอาตั้งแต่เฟื่องให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาจ่อยเพราะว่าบ่มีหม่องผูกบ่มีหม่องลาม ได้ทุนขึ้นกับบ่เป็นหยังนะคะขาดทุน 3-4 พันก็สร้างมันเถอะมันบ่ได้ขาดซุมื้อดอกพี่น้องดนๆเที่ยผู้ใดได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าคุ้ม ขาดอยู่ตัวนี้ขาดไป 5,000 บ่เป็นหยัง ตัวนี้แม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทาง200กิโลเอาขาดทุนคือส่งได้โอ้สิเป็นหยังตั้งแต่ซื้อ 55,000มาขาย 49,000ก็ยังขายอยู่ อ้าวขาดอีกจักหน่อยสิเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะถอนทุนขึ้น ดีกว่าเพิ่นอยู่นี่เพราะว่าเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยมันบ่ได้ใหญ่ขึ้นแบบว่า เดือนนึงมันไม่ได้โตขึ้นต้องจนได้กำไรเลยพี่ ทุกคนเดือนนึงอ่ะถ้าเลี้ยงไม่ดีมันจะผอมลงมันจะขาดทุนด้วยซ้ำเหมือนเมรีนี่แหละซื้อมา 55,000 มันตอนซื้อมานะมันเต็มหมดเลยนะมันสวยแต่ไม่เป็นไรขาย49นี่แหละแบ่งกันไปเลี้ยงนะคะใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีลูกค้าจ๋าใครได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าโชคดีนะ 49,000 นะคะ 49,500 ลดราคาจาก 79,000 ลดราคาจาก 79,000 แต่ก่อนเมรีร้อง 79,000 นะลูกค้านะ เลี้ยงไปเลี้ยงมามันจ่อยลงจ่อยลงก็ขายถูกตัวบัดนี้ขายตัดราคาเจ้าของลงขายถือก็เจ้าของซื้อมาบัดนี้พี่น้อง เนาะขายถือกว่าเจ้าของซื้อมาเด้ผู้ใดได้ก่อนผู้ใดสนใจนะคะผู้ใดสนใจโทรก่อนได้ก่อนเด้อโทรก่อนได้ก่อนลูกค้าโทรช้าหมดสิทธิ์นะคะความสูงก็อยู่ประมาณนั้นเลยนะคะ ตัวนี้49เอาไปตัวใหม่ไปตัวใหม่ตัวนั้นปล่อยแล้วค่ะโอเค ปล่อยไปได้เลยตัวนั้นเชื่องมากลูกค้า ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ ตัวที่สองนะ ตัวนี้ตัวที่สองนะคะ ราคาอยู่ที่ 56,500 บาท 56,500 บาท ลูกค้า ความสูงอยู่ที่123นะคะ ความสูงอยู่ที่123นะคะ เหลืองอุ้ยหุย ท่านผู้ใดอยากได้ตัวนี้เนาะความสูง123ซื้อมา65,000ขาย56,000เอ้าสิพิษผู้ใดล่ะ กำไรกะได้น้ำแนวอื่นนี่แหละพี่น้องได้น้ำอื่นโดนๆขาย โดนๆขายถือกทือนึงโดนๆขายขาดทุนทือนึงพี่น้องจ๋า ตัวนี้สวยนะคะ ตัวจริงก็สวยอยู่นะคะ ตัวจริงสวยอยู่นะคะ อัตลักษณ์ชัดเจนนะคะ ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนนะคะลูกค้าจ๋า56,500 บาท 56,500 บาทลดราคาจาก ต้นทุนมันก็อยู่65,000นะ เมรีซื้อมา65,000ซื้อไปซื้อมามันอยู่นานพี่น้องเอ้ยมันอยู่ดน มันอยู่ดนแล้วมันจะสูบลงสูบลงนะคะ เพราะว่ามันได้กินแต่ฟางดิ มันได้กินแต่ฟาง ก็เลยขายขาดทุนไปตัวนี้ ขาดทุนไปจิ๊บจิ๊บเบาๆ9,000 กว่าบาทนะคะ ไม่เป็นไร ผู้ใดกำลังมองหาสายพันธุ์พัฒนาอยู่แม่ค้าแนะนำเลยเด้อจ้ะแม่ค้าแนะนำเป็นคู่นี้เลยนะคะ แม่ค้าแนะนำเป็นคู่นี้เลยนะคะ ลูกค้านะ56,500 บาท 56,500 บาท ตัวหนึ่งราคา49ตัวหนึ่งราคา49ตัวนี้ราคา56,500 บาทลดราคาจากราคา70,000กว่าบาทนะคะ แต่ละตัวลดจาก70,000กว่าบาทเลยนะ สวยๆเลยจ้าลูกค้าจ๋าความสูงอยู่ที่123นะคะ น้องคนนี้สูงอยู่ที่123นะคะ สูงใช้ได้อยู่นะคะ เหลืองสวยนะคะ เอา2ตัวแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทาง200กิโลเอา2ตัวแม่ค้าส่งให้ฟรีระยะทาง200กิโลจ้าลูกค้าจ๋า ปกติค่าขนส่งเจ้าอื่นก็จะ 7-8 พันนะ200กิโลอ่ะ 7-8 พันเลยนะช่วงนี้นะมันยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าแม่ค้าค่าขนส่งฟรีส่งให้ฟรีจ้าลูกค้าจ๋าส่งให้ฟรี แม่ค้าส่งให้ฟรีลูกค้าจ๋าแม่ค้าส่งให้ฟรีเลยนะคะ ส่งฟรีระยะทาง200กิโลนะคะส่งฟรีระยะทาง200กิโลใครสนใจ 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มค่ะควายชุดนี้เป็นสายพันธุ์พัฒนาเด้อตัวนี้อายุแค่6เดือน7เดือนเท่านั้นเองอายุแค่6-7เดือนเท่านั้นเองนะคะความสูงสูงมากสูง123เลยนะคะ สวยๆเลยจ้าลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะใครสนใจรีบโทรด่วน 0832690169 อายุน้องประมาณ7เดือนเท่านั้นอายุน้องประมาณ7เดือนเท่านั้นสูง123เอาไปพัฒนาสายพันธุ์เพิ่มเติมได้เลยลูกค้าตอนนี้แม่ค้าขายขาดทุนตอนนี้แม่ค้าขายขาดทุนนะคะขอถอนทุนคืนแม่ค้าขายขาดทุนถอนทุนคืนจ้าลูกค้าจ๋าหาเงินไปซื้อตัวอื่นมาขายใหม่นะหาเงินตัวอื่นหาเงิน ถอนทุนคืนไปซื้อตัวอื่นมาขายใหม่จ้าลูกค้าจ๋าตัวนี้ถ้ามันเงียบควายสายพัฒนาถ้ามันเงียบแม่ค้าก็จะถอนทุนคืนก็จะขายแบบขาดทุนออกไปเลยลูกค้าเห็นจะได้ถูกใจซื้อเลยอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้านะ ย้ำนะคะตัวนี้แม่ค้าขายขาดทุน 9,000 ส่วนตัวนี้ขายขาดทุน 6,000 ไม่ต้องสงสัยนะคะลูกค้าปกติแม่ค้าก็ขายแบบ นานๆทีขาดทุนครั้งหนึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าแม่ค้าก็ได้กำไรเกือบทุกรอบอยู่แล้วนอกจากว่าชุดไหนที่แม่ค้าแถม ถ้าแม่ค้าแถมนี่จะไม่ได้กำไรนะคะลูกค้าแต่ถ้า ไม่ได้แถมอะไรเงี้ยก็จะจัดโปรก็จะได้กำไรอยู่แต่ได้ไม่เยอะแต่ไม่เป็นไรมันยังได้กำไรแต่ตัวเนี้ยคือขายขาดทุนจริงๆแม่ค้าปล่อยให้ขาดทุนจริงๆลูกค้าจ๋า ใครจะเอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะคะแนะนำเป็นคู่นี้เลยนะคะตัวนี้ราคาลดราคาจาก 65,000 เหลืออยู่ 56,000 ตัวนี้ 56,500 บาท 56,500 บาทความสูงนี่ใช้ได้เลยนะคะเอาไปเข้าฟาร์มได้เลยนะคะเอาไปขุนดีๆขุนงามๆขายตัวละ 8-9 หมื่นได้เลยนะอยู่กับเมรีได้กินแต่ฟางสูบลงสูบลงพี่น้อง โอ้ยขอกระขาดทุนตัวเนาะ ตามนี้เลยจ้ะลูกค้าจ๋า หางยาวหางสวยนะคะหางยาวหางสวยนะคะดกดำเงานะจ้าลูกค้านะ นะคะดูได้เลยจ้า หรืออยากแยกอยากได้ตัวหนึ่งสองตัวอะไรเงี้ยอยากได้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยลูกค้า ตามสั่งได้เลยนะตามสั่งได้เลยนะคะลูกค้านะสั่งได้เลยจ้าตัวนี้ 56,500 56,500 แม่ค้าขายขาดทุนตัวนี้ขายขาดทุน 9,000 เอาไปเลยรีบซื้อนะถ้าบอกขายขาดทุนนี่ แม่ค้าถอนทุนคืนเอาไปซื้อตัวอื่นมาขายใหม่นะถอนทุนคืนเอาไปซื้อตัวอื่นมาขายใหม่จ้าลูกค้าจ๋า นะ ใครซื้อได้ซื้อไปนานๆมาทีนะ มาบ่อยๆไม่ได้นะ เราจะไม่เจอกันนะ สำหรับวันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า